สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอวอลเล่คลิปนี้เราก็มาพูดถึงความปังของสาวไทยของเรากันอีกแล้วครับ ก็คือนุศราต้อมคำแน่นอนว่าไดมอนด์ฟู้ดก็เพิ่งจะแข่งจบไปเลยนะครับสำหรับการแข่งขันไทยลีกในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งวันนี้ก็เป็นไดมอนด์ฟู้ดครับทีมของเจเจนุศราที่สามารถเอาชนะขอนแก่นไปได้แบบสุดมัน ซึ่งล่าสุดในเพจหลักของ fivb ใน ไอ จี นะครับที่มีคนติดตามกว่า สอง ล้านคน ก็ได้มีการลงคลิปการเสิร์ฟของเจเจนุศราต้อมคำด้วยครับ แล้วก็มีแคปชั่นว่า สวัสดีนุศรา ก็น่าจะเป็นทีมงานของ fivb นะครับที่ได้เข้ามาชมไทยลีกในวันนี้ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปการเสิร์ฟของนุศรา แล้วก็ลงอวยยศในสตอรี่ ไอ จี แบบช่ำๆนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น ดีเจสตารินะครับ เพราะว่า ดีเจสตาริเป็นทีมงานของ fivb อยู่แล้ว แล้วก็จะทำหน้าที่เปิดเพลงในสนามของไทยลีกในฤดูกาลนี้ด้วยครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับ ดีเจสตาริกับการเปิดเพลงให้กับไทยแลนด์ลีกของเรา ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ อย่างนุศราก็เป็นมือเซตที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงที่ fivb ก็จับตามองตลอดอยู่แล้วครับ ปังมากๆครับสาวไทย